อยากเป็นชาวสวน อยากเทรดสวนเทรนด์ทำได้อย่างไร ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมมี 4 step ง่ายๆ ที่จะทำให้คุณเทรดสวนเทรนด์อย่างเป็นระบบ พร้อมแล้วไปกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์นะครับ จาก Sharingtrade School นะครับ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 149 ทุกวันศุกร์5โมงเย็นนะครับ ในคลังระบบเทรดนะครับ วันนี้มาถึงคิวนะครับ การเทรดระบบที่หลายๆคนนะครับ ชื่นชอบเหลือเกินนะครับ ก็คือการเทรดสวนเทรนด์นะครับ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการเทรดสวนเทรนด์นั้นไม่ได้ง่ายนะครับ ยากพอสมควรนะ เพราะว่าอะไรครับ หลายๆคนนะ เห็นจังหวะตลาดลงแค่นี้นะครับ ก็พยายามช้อนซื้อนะ ลงอีกก็ช้อนซื้อนะครับ ลงมาอีกก็ช้อนซื้อนะครับ กว่าจะถูกทางจริงๆเนี่ยนะครับ บางคนก็อาจจะ cut ไปถึง 3 ไม้แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ pain point คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละระบบเป็นยังไงนะ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คนที่เทรดแบบ follow trend นะ follow trend นะครับ จุดอ่อนนะครับก็คือในช่วง sideway นั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปทฤษฎีอะไรเยอะแยะนะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงมีเทรนด์นะครับ ตรงเนี้ย เช่นลูกนี้นะครับคนที่เทรด follow trend ก็จะได้เปรียบ ตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือคุณเล่นเป็นลักษณะสวนเทรนด์ counter trend นะ หรือว่าเป็นลักษณะของ swing trade นะ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ให้มันสวยงามนะคุณก็ต้องเข้าใจว่าจุดอ่อนนะครับ มันคืออะไร จุดแข็งนะ หรือว่าช่วงตลาดที่ swing trade ชอบคืออะไรนะ จุดอ่อนนะครับคืออะไร จุดอ่อนก็คือช่วงมีเทรนด์นะ มันจะตรงกันข้ามเลย นะครับ ช่วงมีเทรนด์เนี่ย พวก swing trade หรือว่าเล่นสวนเทรนด์เนี่ยจะเกลียดมากๆนะครับ เพราะว่าสวนทีไรเป็นไงครับ สวนแตกทุกทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่อะไรครับ เป็นลักษณะแบบเป็นกรอบแบบนี้ เห็นไหมครับ sell ตรงนี้นะครับ ขึ้นมา sell นะครับ ลงมากรอบนี้ buy นะ สวนไปสวนมานะครับ ขึ้นมา sell อีกนะ ลงมาตรงนี้ buy นะ แบบลักษณะแบบนี้ swing trade จะชอบนะครับ หรือว่าเล่นในกรอบชาวสวนเนี่ยจะชอบมากนะ เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่ผมจะแนะนำก่อนนะครับ ที่คุณจะได้เรียนคลิปนี้นะครับ ก็คืออยากให้คุณเข้าใจในเรื่องของ pain point นะครับ หรือว่าจุดอ่อนไว้ง่ายนะของระบบนะครับสวนเทรนหรือว่า counter trend ก่อนนะครับ ชาวสวนนะครับ สวนเทรนนะ มักจะตายตอนไหนนะครับคำตอบก็คือตายตอนช่วงอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงที่มีเทรนแรงๆนะเดี๋ยววันนี้นะครับมาดูว่าระบบที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับ จะสามารถนะครับ save ตัวเองนะหลีกเลี่ยงนะครับ ช่วงที่มันมีเทรนแรงๆเนี่ยได้ไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับสามารถที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ หรือว่า save ตัวเองไม่ว่าจะด้วยจาก Money Management การวางเงินนะครับ หรือว่าจากระบบที่ผมจะสอนวันนี้นะครับ มี 4 step เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรารอดตรงนี้ได้นะครับ part ถัดไปเนี่ยนะครับ ตลาดมันก็ต้องมาหมุนมาช่วงอะไรครับ ช่วง sideway นะครับ หรือว่าช่วงที่มันมีกรอบนั่นเอง ทันไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้คุณสามารถเอาตัวรอดได้นะ ช่วงถัดไปคุณจะเป็นชาวสวนที่อะไรครับ มีความมั่งคั่งได้อย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นดูให้จบนะครับ มี 4 step เท่านั้นนะ ใครที่นะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ที่มุมบนด้านขวามือด้วยนะ เป็นกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอใน week หน้านะ โอเคสำหรับ 4 step นะครับ พร้อมแล้วไปกันได้เลยครับ มาถึง part ที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ 4 step ขั้นตอนนะครับ ในการ Trade Setup ใน EP ที่ 149 นะครับ EP นี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะมาเป็นชาวสวนกันนะครับลองติดตามกันดูนะ ผมก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ทั้งช่วงที่มันแบบมีกำไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี back test ให้ดูตอนท้ายนะ ช่วงนั้นสำคัญจริงๆนะครับ ใน part ที่2นะจะเป็นการ back test ในตลาดจริงนะครับ ก็จะทำให้ดูว่าช่วงที่พวก swing trade หรือว่า counter trend คนที่เทรดสวนเทรนนั้นไม่ชอบนะครับ นั่นก็คือช่วงที่มันมีเทรนเนี่ยนะครับลงหนักๆ หรือขึ้นหนักๆเนี่ยระบบนี้มันเอาตัวรอดได้อย่างไรนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ ดู indicator ก่อนเลยนะ template มานะครับ template วันนี้ง่ายมากๆนะครับ จะใช้ indicator เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คือตัว cci นะครับ ใครที่ติดตามคลิปผมมาเป็นหลายร้อยคลิปเนี่ยก็คงจะเคยเห็นผมใช้ตัว cci อยู่แล้วนะ อย่างที่บอกว่าผมมีความชื่นชอบตัว indicator ตัวนี้พอสมควรนะครับ ใช้ในการสร้างบอทนะครับ ในการเทรดพอร์ตส่วนตัวอยู่หลาย strategy นะ cci ย่อมาจาก Commodity Channel Index นะครับ ท่านสามารถค้นหาตัว cci ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัว Trading View นะสำหรับคนที่เทรดพวกคริปโตนะก็พิมพ์ Commodity Channel Index ได้เลยนะครับ ต้องพิมพ์ให้ดูไหมเนี่ยนะครับ ลองดูก็ได้นะครับ มาที่ Indicator นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะ Commodity นะครับ Commodity Channel Index ขึ้นมาแล้ว ผมพิมพ์แค่ COM ก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ หลังจากที่คุณเลือกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ อย่างเช่นตรงนี้ผมเลือกขึ้นมาแล้วนะ ขออนุญาตปิดไปสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ตีกัน โอเค ตัวนี้นะครับ หลังจากที่คุณเลือกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ สิ่งสำคัญคือให้คุณมาใส่ Input ตรงนี้นะ สำหรับ strategy นี้นะครับ ผมจะ test ให้ดูคือคู่เงิน EU นะครับ หรือว่า Euro USD นั่นเอง time frame 4 ชั่วโมงนะ cci ที่ผมจะให้เซตค่านะครับ ก็คือตัว range ตรงนี้ให้ปรับเป็น 50 ส่วน source เนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นค่า default ของมันได้เลยนะครับ ตรงส่วนของ smoothing นี่ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ smoothing นะ ไม่ใช่ smoothie นะ มีแวะตลกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเครียดเกินไป ถัดมานะครับที่คุณจะต้องปรับก็คือตัว style นะครับ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็มาดูตรง upper band นะครับ upper band นะครับ ให้ใส่เลข 210 เข้าไปนะครับ ส่วน middle band ตรงนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ และ lower band นะครับ ให้ใส่ลบ 210 มีลบด้วยนะครับ 210 เข้าไป มันคืออะไรนะครับ อธิบายสั้นๆนะครับ ตัว upper band นะครับ ในความหมายก็คือช่วงตรงนี้ครับ ช่วงของการ overbought ครับ จะสังเกตว่าตัว cci เนี่ยนะครับ มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ MACD ที่คุณใช้อ่ะนะครับ มันก็จะมีเส้นกลางตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นศูนย์นะ แล้วก็มีโซนด้านลบนะครับ ถ้าลงมาข้างล่างนี่ก็เป็นโซนลบนะครับ ถ้าขึ้นไปก็เป็นโซนบวก นะครับ แล้วมันก็มีโซนของการ overbought oversold นะ overbought เนี่ยผมตั้งเอาไว้นะครับใน EP นี้ก็คือ 210 นั่นก็คือถ้าเกิดว่า cci มีค่ามากกว่า 210 ก็จะถือว่ามัน overbought แต่ถ้า cci นั้นมีค่านะครับติดลบหนักๆเลยนะครับ ลบมากกว่า 210 นะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้ ก็จะเข้าสู่โซนของ oversold นั่นเอง จำแค่นี้พอครับ 210 และลบ 210 upper band และ lower band middle band ไม่ต้องใช้ก็ได้ นะ set up ให้ถูกนะครับ อย่า set up ผิดนะครับ ชีวิตเปลี่ยนนะผมเจอนักเรียนหลายคนมาแล้วนะครับ ที่ดูนะ บางคนก็ ตอนนี้ดูเหมือนเข้าใจนะครับ บอกให้ใส่ EMA แต่ว่าพอไปเทรดจริงไปใช้ SMA ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้แตกต่างกันแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้เหมือนกันก็ใช่ว่านะครับจะได้ผลกำไรเหมือนกันนะครับ ดังนั้นให้ระมัดระวังตรงนี้นะครับเป็นพิเศษ ถัดไปหลังจากที่คุณเซตตัว cci ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเซตเรียบร้อยแล้วเราไปกันเลยนะครับทีละ step เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างของ downtrend หรือว่าขา sell ก่อน ขาลงนะครับ อันดับที่1นะครับง่ายสุดๆ ผมจะรอให้อะไรครับ cci นั้นเข้าสู่โซนของ overbought กันครับ อย่างนี้ครับ cci ต้องวิ่งเข้ามานะครับ มีค่ามากกว่า 210 จะ 211 12 จนไปถึง 300 อะไรก็ได้ครับ ขอให้มันทะลุนะครับ ตัวโซนนี้ โซน 210 ขึ้นมาให้ได้ อันนี้ถือว่าเป็น step ที่ 1 ลองมาดูกันนะครับ เพราะฉะนั้น step ที่ 1 ก็ ไปครับ สังเกต cci ดีๆนะ ตรงนี้ยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ยังไม่ได้ทะลุ โอเค ข้อสังเกตตรงนี้ดีๆนะ จังหวะที่ตัวแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ดูเลข cci ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ cci เนี่ย ตรงนี้คือ 200 ตรงนี้คือ 110 บาร์ที่มันเป็น strong move ตรงนี้ครับ ก็คือบาร์ที่ส่งผลให้ cci นั้นขึ้นมาทะลุนะครับ 210 บาร์ก่อนหน้าที่ 110 นะครับ ขออภัย ส่วนแท่งสีเขียวตรงนี้คือ 216 216 มากกว่า 210 ดังนั้น step ที่ 1 ได้เริ่มขึ้นที่บริเวณนี้ครับ อันนี้คือ step ที่ 1 มาแล้ว เพราะอะไร cci มีค่ามากกว่า 210 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้คือแท่งที่ทำให้เกิด step ที่ 1 ถัดมานะครับถ้าดูทรงกราฟดีๆนะ ทรงกราฟมันก็จะบ่งบอกว่าอะไรครับ ราคานั้นมีการอะไรครับ เป็น up trend ที่ค่อนข้างรุนแรงนะ จนมาอะไรครับ เข้าสู่โซนของ overbought นั่นเอง ถัดมา Sense ง่ายๆครับในการเล่นสวนเทรนด์ฟังดีๆนะครับ รอให้ cci นั้นตัดกลับมาครับ มีค่าน้อยกว่า 210 แท่งไหนที่นะครับทำให้ cci มีค่าน้อยกว่า 210 จะเข้าสู่ step ที่ 2 ทันที ตรงนี้ cci อยู่ที่ 217 ดูตรงนี้นะครับ แท่งนี้ cci อยู่ที่ 217 แปลว่ามันยังไม่ได้ตัด 210 ลงมานะครับ วิธีเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยครับ อย่าไปเล่นท่ายากนะครับ ถ้าคุณยังไม่เชี่ยวชาญนะ อาจจะตกม้าตายได้นะครับ แท่งถัดมาแท่งสีแดงตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่า cci นั้น 187 ต่ำกว่า 210 ลงมาแล้ว แปลว่ามันตัดกลับเข้าสู่โซนปกติ ย้ำอีกครั้งนะครับ ตัดกลับเข้าสู่โซนปกติ ตรงนี้แหละครับ คือสัญญาณแท่ง setup หรือสัญญาณของการ sell นั่นเอง แต่นะครับ อย่าเพิ่ง sell จุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับ ผมเน้นเลยนะ ใครอย่าดูผ่านๆนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมทำนั้นมีรายละเอียดนะครับ แท่งที่นะครับตัด cci ลงมานะครับ หรือว่าทำให้มันมีค่าน้อยกว่า 210 ในกรณีขาลงจะต้องเช็คเรื่องของสีของแท่งเทียนด้วยนะครับ สีของแท่งเทียนนั้นจะต้องเป็นสีแดงเท่านั้นในกรณีขา sell ใน step ที่ 3 นั่นเองครับ step ที่ 3 คืออะไรก็คือเช็คสีของแท่ง candlestick ครับ ถ้าเป็นกรณีขาลงแท่งต้องแดงครับ แต่ถ้าเป็นกรณีขาขึ้น แท่งตรงนี้ต้องเป็นสีเขียว ถ้ายังไม่เจอสมมุตินะครับ ว่าแท่งนี้ดันเป็นสีเขียว สมมุตินะ แท่งตรงนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับ รอครับ รอให้แท่งถัดๆไปในอนาคตเนี่ยเป็นสีแดง ถึงจะสามารถ sell ได้ครับจำดีๆนะครับ ตรงนี้สำคัญนะ เพราะมันจะช่วยให้คุณนะครับหลบนะครับการหลอกหรือว่า false signal ได้ ตรงนี้นะครับ step ที่3เนี่ยสำคัญนะ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าตัดตรงนี้ แล้วรีบเข้า short sell นะครับ อันตราย ต้องเช็คสีด้วย สีต้องสอดคล้องนะครับ คุณจะ sell จำง่ายๆ แท่งต้องแดง ถ้าคุณจะ buy เดี๋ยวจะมีตัวอย่างขาขึ้นให้ดูนะครับ แท่งต้องเป็นสีเขียว ตรงนี้สีถูกต้องเนาะ เป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะครับ sell ที่บริเวณราคาปิด คำถามนะครับ ยอดฮิตคือ stop loss ตั้งตรงไหนนะ หรือบางคนบอกว่าไม่เห็นจะต้องถามเลย เพราะไม่เคยตั้งอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ลำบากนะครับ ยากเกินจะตอบ stop loss ฟังดีๆนะครับ SL ใน EP นี้นะครับ ให้ใช้ที่ previous swing หรือ swing high ในกรณีขา sell นะครับ และ swing low ในกรณีขาขึ้นนั่นเอง ดังนั้นมองหา swing high ครับ ก็คือตรงนี้ นะครับเห็นจุดหมุนตรงนี้ไหมเนี่ย จุดหมุนตรงนี้นะครับคือตำแหน่งที่เราจะตั้ง SL นั่นเอง เผื่อ buffer สักหน่อยนึงนะครับประมาณ5 pip ก็ได้นะตรงนี้ นะเพราะเส้นที่เราจะตั้งเนี่ยคือจุดหมุนตรงนี้เห็นไหมเราก็เผื่อ buffer ขึ้นไปนิดนึงนะครับ 3-5 pip ระยะ take profit นะครับอยู่ที่ RR อยู่ที่1ต่อ 1.5 เท่าครับ ก็ตั้งประมาณนี้ หวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับอันนี้คือ trade setup นะครับเห็นปะ จังหวะแรกนะครับ cci ตัดขึ้นนะครับทำโซน overbought แตก แล้วก็รอให้มันตัดลงกลับลงมาครับอย่าลืมเช็คสีของแท่งที่ตัดกลับลงมานะครับถ้าสียังไม่สอดคล้องสิ่งที่ต้องทำคือต้องรอนะครับจนกว่าจะมีสีแดงในกรณีขา sell นะครับไม่ได้ให้ทิ้งสัญญาณนะแต่ให้รอไปเข้าแท่งถัดไปก็ได้ หลังจากที่คุณ sell ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มเติมจุดนี้ก็สำคัญนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคาวิ่งลงมานะครับทำให้คุณมีกำไรเนี่ย1เท่า เช่นบริเวณเส้นสีส้มเนี่ย ผมมองว่ามันเป็น1เท่า เช่นตรงนี้นะครับคุณตั้ง SL เนี่ยคือระยะสมมุติระยะคือ x นะครับ ตั้งแต่จุดเข้าถึง stop loss เนี่ยถ้าคุณมีกำไรนะครับ วิ่งลงมาเนี่ยถึงบริเวณประมาณนี้ ระยะ x เท่ากัน สิ่งที่คุณต้องทำนะครับผมแนะนำและ บังคับเลยก็ว่าได้นะครับให้คุณต้องทำก็คือให้คุณเลื่อน stop loss นะครับ ลงมาปิดหน้าทุนแบบนี้ครับ เพื่อทำตัวเองให้เป็น zero risk นะครับ ดังนั้นไม้นี้คุณก็มีแต่เจ้ากับเจี๊ยเท่านั้นมี2อย่างนะครับชีวิตมันก็จะดีขึ้นอีกนะนึกออกไหมมีแต่ take profit ไม่ก็กลับไปบังหน้าทุนแล้วคุณก็ไม่ได้ไม่เสียอาจจะมีค่าคอมค่าสเปรดนิดหน่อย นะครับ ทันไหม อย่าลืมนะครับ RR 1ต่อ1ให้คุณ เลื่อน stop loss มาไว้ที่หน้าทุนครับและไม้นี้ก็ take profit ไปเรียบร้อย ทันนะครับ ทบทวนกันอีกครั้งนะครับในกรณีของการเทรด ขา sell นะครับ1ก็คือ1คืออะไรครับคุณจะต้องรอให้ ตัว cci นั้นมีเข้าสู่โซนของ overbought ก็คือมากกว่า210นะครับ2คือ รอให้มันตัดกลับลงมามีค่าน้อยกว่า210และถัดมานะครับ step ที่3แท่งที่ตัดกลับลงมานะครับคือแท่งนี้จะต้องเช็คสีด้วยนะครับกรณีขา sell ต้องเป็นสีแดงเท่านั้น ถ้าเป็นสีเขียวทำไงล่ะ รอแท่งถัดไปเรื่อยๆครับถ้าแท่งถัดไปเขียวเขียวเขียวก็รอแท่งที่มันเป็นสีแดงครับแล้วค่อยเทรด stop loss เอาไว้ไหน เอาไว้ที่ swing high ครับ สรุปสั้นๆเลยนะ4 step หวังว่าเพื่อนๆจะตามทันนะครับ step ที่4ก็คือการ take action นั่นเอง RR 1ต่อ 1.5 เท่าเน้นย้ำจุดไหนสำคัญอย่าลืมเลื่อน stop loss ถ้าคุณมีกำไรแล้วอย่างน้อย 1 เท่า ระยะ x เพื่อทำตัวเองให้เป็นอะไรครับ zero risk เวลาเรียนกับผมนะครับ ผมจะเน้นในเรื่องของการนะครับ save ตัวเองนะครับ save ทุน หรือว่าปิดความเสี่ยงให้เร็วที่สุด แต่ก็ไม่ใช่เร็วเกินไป บางคนนะครับ ราคาขยับมานิดเดียวนะครับ ประมาณนี้ นะครับเนี่ยวิ่งได้กำไรแค่นี้เองครับ รีบเอา stop loss มาบังหน้าทุนแล้ว แบบนี้ก็เร็วไปครับ กลัวเกินไป โอกาสที่ราคาจะเหวี่ยงมาชนแล้วลงต่อก็มี นะครับทำให้เหมือนขายหมูนั่นเอง ดังนั้นต้องมีระยะ ในการเลื่อน SL ที่เหมาะสมด้วยนะครับ ตัวอย่างในกรณีขาลงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างในกรณีขาขึ้นกันต่อนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ในกรณีขาขึ้นนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ คุณจะต้องรอให้เลยครับ cci นั้นเข้าสู่โซนของ Oversold ก่อนนะครับ เมื่อไหร่เข้าสู่โซนของ Oversold เช่น จังหวะนี้ครับ ตรงนี้มีการเข้าสู่โซนของ Oversold เรียบร้อยแล้ว ผมขออนุญาตเลื่อนกลับมาให้ดูนะครับ โอเค แท่งนี้นะครับ แท่งนี้ cci ลบ232 อย่าลืมนะว่าโซนเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โซนเราอยู่ที่ลบ210 นะครับ โซน oversold ของเรานะ แท่งนี้ลบ232 ครับ แปลว่าแท่งที่เข้าสู่step ที่ 1 ก็คือแท่งนี้แหละครับ มีการขายกันลงมาอย่างหนักหน่วง นะ เข้าสู่โซนของ oversold เพราะฉะนั้นชาวสวนเตรียมครับ เตรียมเฮนะสวนยังมีหลักการนะครับ ช่องนี้ ตรงนี้นะครับ step ที่ 1 มาแล้ว step ที่ 2 คืออะไรครับ จะต้องรอให้ cci นั้น นะครับ กลับมานะครับ มีค่า มากกว่าลบ210นะครับ มากกว่า ลบ210 ให้ได้ นะครับ มากกว่าลบ210 ให้ได้ ก็คือกลับมาโซนปกตินั่นเองนะ และ step ที่ 3 ก็คือเช็คสีนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ลบ202 โอเค ดูดีนะ แท่งนี้ลบ202 นะครับ อย่าลืมว่าโซนเราเท่าไหร่นะ ผมพูดเองจะลืมเองนะครับ ลบ210 แต่ว่าแท่งนี้มันลบ202 คุณเห็นอะไรไหมครับ แท่งนี้มันเป็นแท่งที่ทำให้ตัว cci นั้นตัดกลับมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ step ที่ 2 ครับ คือแท่งสีแดงตรงนี้ ผมเอาเมาส์ไปชี้ให้ดูนะเนี่ย คุณอ่านค่า cci นะครับ แท่งก่อนหน้าลบ215 นะครับ ส่วนแท่งนี้ลบ202 แปลว่าแท่งนี้ตัดกลับเข้ามาในโซนปกติ ดังนั้นนะครับ เรา buy ได้เลย ไม่ได้ครับ buy ไม่ได้เพราะอะไรครับ ผมสอนไปแล้วว่าใน step ที่ 3 คืออะไรครับ คุณจะต้องเช็คสีด้วย ตรงนี้เราอยู่ในนะครับ เราจะสวนขาขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้น step ที่ 3 เนี่ย แท่งเทียนนะจะต้องเป็นสีอะไรครับ เขียวเท่านั้น แต่เผอิญว่าอะไรครับ แท่งนี้ ที่มันตัดกลับมาในโซนปกติของ cci เนี่ยนะครับเป็นสีอะไรครับ สีแดง นะครับอย่า sell ไปนะครับบางคนเผลอ sell ไปตรงนี้ขออภัยนะครับเผลอ buy ไปตรงนี้นะครับ ถ้า buy ไปเนี่ย stop loss คุณอยู่ตรงนี้นะครับมันแคบมากนะครับมีโอกาสที่คุณจะโดนเกี่ยว stop loss ออกไปได้ ดังนั้นผมถึงบอกว่าอะไรครับ ถ้าเกิดว่าแท่ง setup ของเรานะครับเป็นสีที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราจะหน้าที่เราจะเล่นนะเราจะเล่นหน้า buy ตรงนี้ต้องสีเขียวแต่ถ้ามันเป็นสีแดงให้เรารอนะครับไปเรื่อยๆแท่งถัดไปเป็นสีอะไรครับ สีเขียวเรียบร้อยแล้วแบบนี้ เข้าได้ครับ ทันนะครับเพราะเราจะ buy ไง เปิด buy ครับที่ราคาปิด stop loss ไว้ไหน ไว้ที่ swing low ครับเห็นปะตรงนี้เป็นจุดหมุน เนี่ย ก็เอาไว้ที่ low ของแท่งนี้นั่นเองนะครับเป็นจุด stop loss หวังว่าจะตามกันทันอยู่นะครับเผื่อ buffer นิดนึงนะครับ 3-5 pip นะตรงนี้ TP 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ อันนี้คือ TP เข้าที่บริเวณราคาปิด stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ไปเลยครับ ปล่อยไหลครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็ถึง TP เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นการเล่นในจุดสวิงนะครับที่มีหลักมีการมีเหตุและผลนะตรงนี้ จุดหมุนเพื่อลงนะครับคุณก็ sell นะครับพอมาเจอโซน oversold ด้านล่างนะครับคุณก็หาจังหวะ buy เห็นปะแต่คุณต้องดูสีด้วย นะ buy ยังมีหลักการนะครับไม่ใช่ตัด overbought oversold นะครับเข้าซื้อเข้าขายทันทีนะพังแน่นอนผมยืนยัน นะครับแล้วอย่าลืม นะผมลืมเองด้วยเมื่อกี้นะครับนั่นคือเมื่ออะไรครับเมื่อคุณมีกำไรไปนะครับสัก1ต่อ1เท่านะครับหรือ RR 1ต่อ1เช่นตรงนี้ และอันนี้คือขา buy เมื่อสักครู่นะครับคุณก็ต้องตั้ง RR ไว้1ต่อ1ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเส้นสีส้มนะครับถ้าราคาวิ่งมาถึงนะครับให้คุณเลื่อน SL มาบังหน้าทุนนะ ตรงนี้มันแท่งเดียวจบไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสนะครับหมายถึงว่าราคามันไม่ได้พรวดพลาดนะครับสมมติวิ่งมาแตะ trigger ตรงเส้นสีส้มเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะครับผมเน้นย้ำ มันจะช่วย save คุณได้นะครับ ก็คือการเลื่อน SL มาบังหน้าทุน แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลื่อนมาแล้วนะครับมันก็มีแต่อะไรครับ เจ้านะครับคือลงมา ที่ทุนนะครับแล้วก็โดน stop loss ออกกับเจี๊ยก็คือโดน TP นั่นเอง นะครับเทรดแบบนี้คุณจะไม่เครียดครับ เพราะว่าคุณมีการปิดความเสี่ยงแบบเหมาะสม โอกาสที่คุณจะได้กำไรหรือ save หน้าทุนมันก็มีสูงนะครับ โอเคหวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับ และสำคัญที่ผมอยากเน้นย้ำอีกหนึ่งอย่างก็คือให้คุณดูใน part ที่2นะครับนั่นคือการ back test ในตลาดจริง ผมจะทำให้ดูนะครับว่าจุดอ่อนหรือว่า pain point ของการเทรดสวนเทรนนั้นระบบนี้มันผ่านไปได้หรือเปล่านะครับโอเค พร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับกลับมาสู่ part สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการ back test ในตลาดจริงนะครับ เราอยู่กันบนคู่เงิน EU Time Frame 4 ชั่วโมงของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี spread บวก Commission ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับ เหมาะกับการเทรดทุก strategy โอเค เครื่องไม้เครื่องมือเซตขึ้นมาเหมือน Trading View นะครับ ตรงนี้เรามาอยู่บนแพลตฟอร์ม mt4 นะครับ ก็จะมี cci 50 นะครับ แล้วก็ตัว Overbought Oversold เราก็เซตไว้ที่ 210 และลบ 210 เซตค่าให้ถูกนะครับ เซตผิดชีวิตเปลี่ยนเน้นอีกครั้งหนึ่ง Win rate ของระบบนี้นะครับ ผมยังไม่ได้แจ้งนะครับ อยู่ที่ 50% พอดีนะครับ เพราะฉะนั้น win rate 50 50 นะครับ ถ้า RR มากกว่า 1 ต่อ 1 คุณก็ได้กำไรเรียบร้อยแล้วแน่นอนนะครับ ในระยะยาวนะ ซึ่งผมทำการ back test มาให้ดูเนี่ยค่อนข้างจะนานนะครับ ประมาณ 2 ปีได้นะครับ ก็ win rate อยู่ 50% นะ RR 1 ต่อ 1.5 เพราะฉะนั้นเล่นได้นะ แต่สิ่งสำคัญที่เราจะมาพูดถึงใน part นี้นะครับ ผมไม่ได้จะมาพาไปดูในช่วงง่ายๆนะครับ อย่างที่บอกว่าผมจะมาพามาดูในช่วงที่มันเทรดยากๆนะครับ เช่นช่วงที่มันมีเทรนด์แหลมๆแบบนี้นะครับ ลงสุดๆเนี่ยนะครับ คนที่เทรดเป็นลักษณะของสวนเทรนด์นะครับ มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าระบบเรานั้นจะรอดหรือไม่นะครับ เพราะถ้าเกิดว่ารอดเนี่ยนะครับ ตรงอื่นเนี่ยรับรองสบายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็จะเข้าทางอยู่แล้วนะ เนื่องจากเรามา test ตรงจุดที่มันเสียเปรียบสุดๆนะ โอเค ตามนี้เลยนะครับ ลองดูนะ จะเห็นว่าอะไรครับ ตรงนี้ cci นะครับ มันเข้าสู่โซนของอะไรครับ oversold นะครับ ตรงนี้ oversold นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ oversold ปุ๊บนะครับ ใน step ที่1นะครับ ตัดลงนะครับ แล้วก็มีการม้วนขึ้นนะ ใน step ที่2นะ แล้วคุณก็ต้องมองหาแท่งสีเขียวถูกไหมครับ แท่งสีเขียวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนี่ยบริเวณแท่งนี้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยทำการเข้าออเดอร์เลยครับ ตรงนี้เป็นตัวตำแหน่งลบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลบเนี่ยเราจะสวนเทรนขึ้นไปเนี่ยเราต้องเปิดเป็นลักษณะของ buy ถูกไหม พอผมเปิด buy ขึ้นไปนะครับ สิ่งที่ผมมันเกิดขึ้นนะครับ stop loss อยู่ที่ swing low นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันขึ้นไปเนี่ยแตะ TP1 นะครับ TP1 นั่นคืออะไร นั่นก็คือ RR 1 ต่อ 1 นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครจำได้ว่า RR 1 ต่อ 1 เราต้องทำอะไรครับ เราต้องย้าย stop loss มาไว้หน้าทุนครับ เพราะฉะนั้นไม้นี้เห็นไหมฮะ มันขึ้นไป 1 ต่อ 1 แต่มันเกือบจะถึง 1.5 นะ แต่มันถึงไหมมันไม่ถึงนะครับ พอไม่ถึงปุ๊บ เราก็ทำการ save stop loss ไว้หน้าทุนอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นไม้นี้ก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำเป็นลักษณะ ขีดสีแดงหรือขีดสีเขียวนะเพราะฉะนั้นรอบลงขานี้ก็นะครับเกือบได้กำไรด้วยนะไม่ใช่ว่าแค่ save หน้าทุนอย่างเดียวนะเกือบได้กำไรด้วยนะครับขาดไปไม่กี่ pip เท่านั้นเอง มาถึงจังหวะที่2นะครับ cci เป็นไงครับตรงนี้เราเล่นจบไปแล้วนะครับในสัญญาณแรกสัญญาณที่2อยู่ตรงนี้ครับมีการอะไรครับมุดกลับลงมานะครับในโซน oversold ลบ210แล้วก็มีการนะครับ กลับมาในโซนภาวะปกติอีกใน step ที่ 1 2นะครับเราก็ต้องเข้าหา step ที่3นะครับ step ที่3เกิดขึ้นตรงไหนนะครับคือตรงนี้เช็คแท่งสีเขียวนะครับเขียวไหมเขียวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดเลยครับเปิดขา buy ตรงนี้ stop loss ไว้ไหนไว้ที่ swing low ก่อนหน้านะครับก็คือบริเวณนี้ นะครับหลังจากที่เรา buy ไปแล้วนะครับเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนเดิมคือเกือบจะแตะ 1.5 นะครับตรงนี้ ขาดไปนิดเดียวเอง นะครับแต่ว่ามันแตะ 1 ไปแล้วไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลื่อน SL มาบังหน้าทุนนะครับเพราะฉะนั้นไม้นี้ก็รอดไปอีก1ไม้นะครับเห็นไหมว่าช่วงที่มันเทรนมันลงแบบแรงๆเนี่ยนะครับระบบเนี่ยมันก็สามารถที่จะรอดด้วย money management แล้วก็เรื่อง technical นะครับอย่าลืมเทคนิคที่ให้ไปคือการเลื่อน stop loss บังหน้าทุน ถัดมานะครับ ลงต่อเห็นไหม ตรงนี้ไม่ได้สวนเลยนะครับเราจะรอสวนเมื่อมีจังหวะดีๆเท่านั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า4 step นี้คุณต้องจำให้แม่นนะรับรองไปใช้ได้ประโยชน์แน่นอนตรงนี้เข้าสู่โซนของลบ210อีกแล้ว oversold อีกแล้วนะครับ step ที่1มาแล้ว2นะครับตัดกลับตรงบริเวณนี้ครับเลข2 3แท่งเขียวอยู่ไหนครับอยู่แท่งนี้ นะครับพอเจอแท่งเขียวปุ๊บถูกต้องแน่นอนนะครับตามหลักเรียบร้อยเปิด long เลยครับหรือเปิด buy นั่นเอง stop loss ไว้ไหนไว้ที่ swing low ครับ หลังจากนั้นราคาก็วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ชน TP 1ต่อ 1.5 จริงๆหลุดไปถึง2เลยก็ได้นะครับแต่ผมทำ test แล้ว1ต่อ 1.5 นั้นโอเคที่สุดนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมองเห็นภาพรวมนะครับว่าช่วงที่ตลาดนั้น นะครับทิ้งหนักๆนะครับแบบนี้นะครับทิ้งลูกนะครับแหลมๆนะครับ ทิ้งประมาณเนี่ยกี่วันเนี่ยครับตั้งแต่วันที่8นะครับ เนี่ยโดยประมาณนะครับ8กันยาจนมาถึง ช่วงประมาณเดือนตุลาเลยด้วยซ้ำนะครับนะกันยาตุลาก็ประมาณเดือนหนึ่งเลยอะระบบนี้ก็ยังมี TP มา1ไม้ด้วยแล้วเกือบ TP อีกด้วยนะครับหวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับไปดูตัวอย่างต่ออีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ตัวอย่างขาขึ้นแล้วนะครับลองมาดูตัวอย่างขาลงกันนิดนึงนะครับ cci ก็เหมือนเดิมนะครับทบทวนเลยละกันนะวิ่งขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าสู่โซนของ overbought แล้วนะครับเพราะว่ามากกว่า210นะครับ พอมากกว่าแล้วก็มีการอะไรครับโค้งเข้าแล้วก็มีการโค้งกลับมาด้วยนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือต้องเช็คนะครับในเรื่องของ step ที่3นะครับนั่นคือสี จำได้ไหม สีต้องเป็นสีอะไรครับ ขา sell ต้องสีแดงอันนี้แดงไหมแดงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เปิด sell ตรงนี้ SL ไว้ไหนนะครับขออนุญาตเลื่อนตัวไฮไลท์สีเขียวหน่อยนะครับจะได้เห็นตัวลักษณะของสวิงตรงนี้ SL ไว้ที่อะไรครับ จุดหมุนด้านบนหรือว่า swing high นะครับ นะคุมความเสี่ยงตรงนี้ให้ดีนะ ตามระบบมาเลยนะครับ TP อยู่ที่อะไรครับ 1 ต่อ 1.5 แต่อะไรครับ หลังจากที่ sell ไปปุ๊บ มันนิ้งหน่อง นิ้งหน่อง แล้วก็วิ่งลงมาเลยครับ ชน TP 1 ต่อ 1 เน้นย้ำอีกทีว่า RR 1 ต่อ 1 ให้คุณทำอะไร เลื่อน SL มาไว้บังหน้าทุนตรงนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็อะไรครับ save ละ แล้วมันก็วิ่งลงไปชน TP 1 ต่อ 1.5 เท่านี้เองครับ คุณก็ได้กำไรจากเทรดนี้ไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะได้ประโยชน์นะครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ มีอะไรให้กด กดไว้เลยนะครับ กดไว้ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ ใครที่มีระบบดีๆนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปด้วยนะครับ ใครที่นำระบบไป Optimize แล้วนะครับ กับคู่เงินอื่น กับสินค้าอื่นนะครับ time frame อื่นๆ แล้วได้ค่าอย่างไรนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ หรือว่าจะไปจอยกันในห้อง Discord ก็ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สามารถพูดคุยเรื่องระบบเทรด หรือว่าแลกเปลี่ยน coding ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ